ยินดีต้อนรับสู่คอร์ส Super Trader First Class นะครับ ในคอร์สนี้จะประกอบไปด้วยวิดีโอประมาณ ห้าถึงหก วิดีโอในซีรีส์ของ การที่ท่านจะเตรียมตัวเพื่อที่จะเป็น Super Trader นะครับ สำหรับท่านที่สนใจในศาสตร์ของ Trading นะครับ คอร์สนี้เป็นคอร์สที่สำคัญมากๆที่จะปูพื้นฐานให้ท่านไปสู่ความสำเร็จนะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมนะครับว่าเพียงแค่หนึ่งในสิบคนเท่านั้น ที่จะสามารถประสบความสำเร็จ เป็น supertrader ที่จะ operate เรื่องการ trading ใน High Level ได้ทำไมครับ เพราะตลาดหุ้นนะครับ หรือแม้กระทั่ง ในความเป็นจริงความสำเร็จในชีวิตนะครับมันจะมีคำสาปอยู่ คำสาปของตลาดหุ้นคืออะไร คำสาปแรกก็คือ คนหมู่มากจำเป็นจะต้องประสบความล้มเหลว ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ให้ท่านนึกถึงการซื้อลอตเตอรี่นะครับ ถ้าทุกคนสามารถที่จะถูกลอตเตอรี่ได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็จะเหมือนท่านเอาเงินไปฝากเงินที่แบงค์ท่านก็จะได้ดอกเบี้ยปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือคำสาปของตลาดหุ้นเช่นเดียวกันนะครับถ้าทุกคนสามารถที่จะสร้างกำไรจากตลาดหุ้นได้นะครับก็จะเหมือนท่านเอาเงินไปฝากในแบงค์นั่นเอง คำสาปที่สองของตลาดหุ้นก็คือว่าวิธีการที่ท่านจะประสบความสำเร็จในระดับสูงได้นะครับจะต้องเหนือความคาดหมายสำหรับคนหมู่มากนะครับเพราะฉะนั้น เช่นเดียวกันนะครับเหมือนการซื้อลอตเตอรี่นะครับการที่ท่านจะถูกลอตเตอรี่ได้นั้นปกติแล้วจะต้องเหนือความคาดหมาย ต่อคนจำนวนมาก เพราะฉะนั้นวิธีการที่ท่านจะประสบความสำเร็จในการลงทุนในตลาดหุ้นในระดับสูงได้นะครับต่อให้ท่านอ่านหนังสือเรียนคอร์สสัมมนาต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะไปไม่ถึงเพราะวิธีการนั้นมันเหนือความคาดหมาย คำสาปที่สามนะครับก็คือว่าวิธีการที่จะประสบความสำเร็จในการลงทุนในตลาดหุ้นในระดับที่สูงนะครับ จะขัดกับธรรมชาติของคนจำนวนมากที่ลงมาเล่นตรงนี้ ท่านต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าคนคนหนึ่งนะครับ ที่ประสบความสำเร็จในการลงทุนในระดับสูงนะครับ ไม่มีใครเลยในโลกนะครับที่มี ไอ คิว เหนือไปกว่าคนที่มี ไอ คิว น้อยที่สุดกว่า สิบ เท่า นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าวิธีการลงทุนนั้นไม่ได้ยากเกินไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า มันง่ายมากเลยที่คนจำนวนมากจะไม่ปฏิบัติเพื่อประสบความสำเร็จในการลงทุน มันง่ายมากที่จะไม่ทำและมันง่ายมากที่จะทำในรูปแบบที่ประสบความล้มเหลว ในคอร์สนี้จะแบ่งออกเป็น เจ็ด ส่วนด้วยกันนะครับ ซึ่งจะแยกเป็นวิดีโอหลาย ๆ วิดีโอในชุดคอร์สของ Super Trader First Class นะครับ ในส่วน section แรกนะครับ เราจะคุยถึงเรื่อง Introduction แล้วก็ Belief System ที่ Super Trader ต่างๆ Market Wizard ต่างๆ นะครับ ใช้กันเพื่อให้เขามาถึงจุดที่เขาประสบความสำเร็จได้ และในส่วนถัดมานะครับ เราจะมาดูถึงเรื่องของ winning strategy ต่างๆ ที่ Market Wizard เขา พากเพียรนะครับ และสะสมและถ่ายทอดให้กับพวกเรา เพื่อให้เรา ปฏิบัติตามนะครับ และประสบความสำเร็จได้ และในเรื่องถัดมานะครับ เราจะมาดูเรื่องของการซื้อหุ้น ว่า supertrader ต่างๆ นั้นเขาดูอะไรบ้างก่อนที่เขาจะซื้อ ส่วนถัดมาอีกนะครับ เราจะมาดูถึงเรื่องของการขายหุ้นว่า supertrader นั้นใช้ตรรกะอะไรในการที่จะเก็บกำไรเพื่อให้พอร์ตเขาโตขึ้นนั่นเอง และในส่วนที่ หก นะครับ เราจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเรียนรู้มาในวิดีโอต่างๆนะครับ มา ประยุกต์ให้ท่านดูนะครับว่าจะใช้ยังไงเมื่อต้องใช้ร่วมกันทั้งหมดเลย และสุดท้ายเราจะแนะนำเครื่องมือต่างๆ เพื่อให้ท่านไปใช้ได้จริงหลังจากที่ท่านเรียนคอร์สนี้จบหมดแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับว่า tool ต่างๆ ที่เราแนะนำให้ท่านใช้นั้น ท่านไม่จำเป็นต้องใช้ tool ที่ทางทีมงาน Investorz สร้างขึ้นมา ท่านสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้กับเครื่องมือต่างๆ ที่ท่านมีอยู่แล้วก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเครื่องมือที่ทาง Investorz จัดไว้ให้นั้น จะมีความสะดวกสบายให้กับท่าน อย่าลืมนะครับว่าถ้าท่านมีคำถามระหว่างเรียนในคลาสนะครับ ให้ท่านถามในคอมเมนต์ส่วนล่างของแต่ละ section ได้เลย หรือท่านสามารถที่จะส่ง Inbox Messenger ผ่านเข้ามาเพื่อถามคำถามโดยตรงกับทีมงานของเราได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ อย่าลืมอ่าน footnote ต่างๆ ที่อยู่ใน section นะครับ จะเป็น Material ที่จะเสริม เพื่อให้ท่านเข้าใจมากขึ้นในคลาสนะครับ เพราะในวิดีโออาจจะไม่ไม่สามารถที่จะใส่รูปต่างๆ ได้ครบถ้วนหมด แล้วไปพบกันในคลาสเลยครับ
This question is for you, Mister Buffett and Mister Munger. Mister Buffett, I followed your career since I first read about you in the first edition of the Forbes four hundred that came out in eighty-two.
I've come to the conclusion that great investors are made, not born. Do you and Mister Munger agree with this conclusion? If so, why? If not, why not? And if you do agree, what things would you recommend that someone do if they wanted to become a great investor? Also, what mental attributes do you think a person should have if they want to try to become a great investor? Thank you very much.
Yeah, I largely agree with what you said. It, it, uh, I would say that there, I don't know to what extent, uh, an ability to detach yourself from the crowd, for example. I don't know to what extent that's innate or to what extent that's learned, but that's a quality you need. I, w-, I would agree totally with you that a, a great, a great I Q is not needed. I mean, you do not have to be terrifically smart to do well as an investor at all. Uh, I would say you're a hundred percent right that I learned from Graham first in a very, very big way, and I learned something additionally from Phil Fisher, and I learned a lot from, from Charlie. Yeah, I would say we've seen relatively little correlation between investment results and I Q. I mean, that, not, not that there are a whole bunch of people out there with eighty I Qs that are knocking, you know, the cover off the ball, but, but there are all kinds of people with high I Qs that get no place. And you have, it's, it's probably, in a sense, it's more interesting to look at why people with high I Qs don't succeed and then sort of cast out those factors and see if you can cast them out in yourself, uh, and leave a residual that will work. Because if you, you know, it's like Charlie always says, you know, all I want to know is where I'm going to die, so I'll never go there. So you know, if you study the people who die financially, you know, with high I Qs and say, why do they die? You know, uh, you'll see certain o-, overwhelming characteristics that are present in, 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 these, in most of the cases. And you just gotta make sure that either you don't possess them, or if you do possess them, that you can get rid of them or control them in some manner.
จากที่พวกเราได้ดูวิดีโอของ Warren Buffett ไปแล้วนะครับ Warren Buffett ได้ให้ข้อคิดดีๆนะครับว่าการที่ท่านจะประสบความสำเร็จเป็น supertrader ได้นั้นนะครับ ท่านจำเป็นจะต้องดูว่าคนที่มี High ไอ คิว นะครับแล้วล้มเหลวเนี่ย ท่านจะต้องมั่นใจให้ได้ว่าท่านไม่มีอุปนิสัยที่พวกเขามีกัน ถ้าท่านมีนะครับ ท่านจำเป็นที่จะต้องกำจัดมันให้ได้ อย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับ คำสาปของตลาดอย่างหนึ่งก็คือว่ามันง่ายมากที่จะทำแบบที่ล้มเหลวนะครับ ในขณะเดียวกันมันไม่ได้ยากเลยที่จะทำแบบที่ประสบความสำเร็จ เพียงแต่ว่ามันง่ายกว่าที่จะทำแบบที่ไม่ประสบความสำเร็จ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่า คนส่วนใหญ่นะครับคิดอย่างไรเกี่ยวกับการลงทุน แล้ว supertrader เขาคิดยังไง อย่าลืมนะครับว่าคลาสนี้เราพูดถึงอุปนิสัยของ supertrader นะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะขัดกับวิธีการของ value investing แต่อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็น value investing หรือ trader ก็ตามนะครับ อัตราการประสบความสำเร็จก็ยังเป็นหนึ่งต่อสิบเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะเลือกสายไหนก็ตาม ท่านจะต้องระวังอุปนิสัยที่ทำให้ท่านประสบความล้มเหลว ความเชื่อแรกนะครับที่เราจะมาทบทวนกันดูนะครับ ความเชื่อของคนส่วนใหญ่ก็คือว่าให้ buy low and sell high นะครับ ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือว่าการที่เลือกหาซื้อหุ้นที่ถูก แล้วขายในราคาที่แพงกว่า ฟังดูแล้วเป็นความเชื่อที่เหมาะสมนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาพิสูจน์ความเชื่อนี้นะครับ ให้ท่านมาวิเคราะห์กันนะครับว่าทำไมหุ้นถึงขึ้นและทำไมหุ้นถึงตก การที่หุ้นขึ้นเนี่ยอาจจะมีหลายสาเหตุนะครับ อย่างเช่นว่าบริษัท สามารถที่จะมีกำไรมากขึ้น สามารถที่จะแก้ปัญหาต้นทุนได้ดีขึ้น มีข่าวที่ดี มีผู้บริหารที่ดีขึ้นนะครับ มีสถานการณ์มีกฎหมายที่เปลี่ยนไปทำให้บริษัทมีกำไรและได้เปรียบคู่แข่งเป็นต้น เหตุผลทั้งหมดนี้ที่ว่าทำให้หุ้นขึ้นนั้นสำหรับเทรดเดอร์แล้ว เราไม่ควรพิจารณาเรื่องนี้มากนักสำหรับเทรดเดอร์แล้วนะครับ ท่านต้องคิดเพียงแต่ว่าการที่หุ้นขึ้นได้นั้น หมายความว่าคนที่ซื้อหุ้นนั้น มีความคิดว่าราคาหุ้นในวันถัดๆไปในอนาคตจะสูงกว่า ถ้าท่านเป็นเทรดเดอร์แล้วขอให้ท่านคิดเพียงเท่านี้นะครับ ว่าราคาที่เราซื้อปัจจุบันนั้นต่ำกว่าราคาในอนาคต และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้หุ้นขึ้นนะครับ ในทางกลับกันนะครับ เรากลับมาถึงเรื่องความเชื่อในการซื้อหุ้นถูกนะครับ เวลาหุ้นตกลงมานั้น นักลงทุนส่วนมากนะครับ จะคิดว่าหุ้นนั้นมีราคาถูกลง พวกเขาลืมความคิดของเทรดเดอร์ไปตรงที่ว่าการที่หุ้นตกนั้น หมายความว่าในอนาคตหุ้นจะมีราคาต่ำกว่าเดิมทำให้มีคนขายหุ้น ท่านลองคิดดูนะครับว่ากองทุนที่เทขายหุ้นจำนวนมากนะครับทำให้มูลค่าของบริษัทหลายพันล้านหมื่นล้านลดลงมาได้เนี่ยมันไม่ใช่การคิดเพียงแต่ว่าระยะสั้นนะครับ มันอาจจะประกอบไปด้วยความคิดหลายๆอย่าง แต่ที่แน่นอนก็คือว่าราคาหุ้นในอนาคตน่าจะต้องถูกลงกว่าราคาปัจจุบัน เพราะถ้าไม่เช่นนั้นเขาจะไม่ขายหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นความเชื่อของคนส่วนใหญ่ที่ไปช้อนหุ้นราคาถูก เขาลืมไปสิ่งเดียวนะครับ ว่าในระยะสั้นนั้นหุ้นจะมีราคาถูกลงไปกว่าเดิม เพราะมีคนได้ขายหุ้นเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าเขาเชื่อว่าในระยะสั้นหุ้นจะมีราคาถูกลงกว่าปัจจุบัน ดังนั้นสำหรับท่านที่เข้าไปช้อนหุ้นถูกนั้น ถ้าท่านมี stop loss ก็มีโอกาสที่จะโดน stop out ได้ ในขณะเดียวกันท่านลืมเรื่องหนึ่งไปก็คือว่าถ้าหากท่านเป็น value investing นะครับ value investing นั้นมีคนจำนวนน้อยมากที่สามารถที่จะคำนวณ หรือคาดการณ์อนาคตล่วงหน้าเป็น สิบ สิบ ปีได้นะครับ ว่าหุ้นตัวนี้จะฟื้นขึ้นมาได้ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนส่วนใหญ่ไม่สามารถลอกเลียนแบบวิธีการหรือวิถีของ value investing แบบเดียวกับที่ Warren Buffett ทำได้ แล้วเทรดเดอร์ล่ะครับ supertrader คิดยังไงกับการซื้อหุ้นถูกแล้วขายแพง supertrader เขามีข้อคิดว่า buy high and sell higher นะครับ หรือในทางปฏิบัตินะครับก็คือ buy stock with high momentum แล้วก็ขายในราคาที่แพงกว่าเดิมสำหรับเทรดเดอร์แล้วนะครับ ผมได้บอกไปแล้วว่าเขามองว่าการที่หุ้นขึ้นนั้น แปลว่าหุ้นนั้นมีมูลค่ามากกว่าที่มีอยู่ในปัจจุบัน และนั่นคือเหตุผลที่เทรดเดอร์เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ซื้อหุ้นในวันนี้ เพราะฉะนั้นการที่เทรดเดอร์นั้นมองเห็นโมเมนตัมมากขึ้น แล้วมีความเชื่อว่าโมเมนตัมนั้นจะ continue หรือมีความต่อเนื่องไปอีกสักพักหนึ่งนั้น มีโอกาสเป็นไปได้สูง เทรดเดอร์ก็จะซื้อเพื่อที่จะให้ขายในราคาที่สูงขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นความเชื่อของเทรดเดอร์นั้นจะหนีจาก stop loss ของเขา ซึ่งตั้งไว้ต่ำกว่านะครับ แล้วหุ้นที่ขึ้นอยู่นั้นก็จะหนีออกจาก stop loss ในขณะที่คนส่วนใหญ่นั้นหาซื้อหุ้นถูก แล้วลืมไปว่าหุ้นนั้นสามารถที่จะถูกลงไปได้อีก เพราะความเชื่อของคนที่ขายนั้นเขาหนีจากหุ้น เพราะกลัวว่าหุ้นจะราคาต่ำกว่าเดิม และในที่สุด stop loss ก็จะมาโดนสำหรับคนจำนวนมากนั่นเอง หรือบางครั้งบริษัทนั้นไม่สามารถฟื้นจากธุรกิจที่ทำอยู่ได้นะครับ นี่ก็คือเหตุผลว่าความเชื่อของคนส่วนมากอาจจะทำให้ท่านไม่ประสบความสำเร็จได้ในการที่ท่านจะเป็น supertrader ความเชื่อที่น่าสนใจถัดมาก็คือว่า down market is a good time for bargain hunting นะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่านักลงทุนจำนวนมากนะครับ มีความเชื่อว่าช่วงที่ตลาดเป็นขาลงนั้น เป็นช่วงที่ดีที่จะช้อนหุ้นนั่นเอง ในความเป็นจริงแล้วนะครับ นักลงทุนจำนวนมากเข้าใจผิดว่าช่วงที่ตลาดขึ้นนั้น เป็นช่วงที่มีคนจำนวนมากมาซื้อหุ้น แต่ในทางเป็นจริงแล้วนะครับ ตอนช่วงที่หุ้นขึ้นนะครับ จะเป็นช่วงที่มีวอลลุ่มน้อยกว่าปกติ เพราะว่า คนจำนวนมากไม่ได้ขายหุ้นนะครับ แล้วก็หุ้นถูกบิดให้ราคาสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วคนจำนวนน้อย ก็สามารถที่จะดันราคาขึ้นไปได้นะครับ ในขณะที่ช่วงที่ตลาดเป็นขาลงนั้น คนจำนวนมากมาช้อนหุ้น แล้วก็มีการซื้อขาย ค่อนข้างถี่กว่าปกติ ในฐานะเทรดเดอร์แล้วนะครับ supertrader มองว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ทั้งตลาดที่เป็นขาขึ้น หรือตลาดที่เป็นขาลง ที่ท่านควรจะสนใจ สำหรับเทรดเดอร์แล้วสถิติในการเล่นของ portfolio ของคุณเท่านั้นที่จะเป็นตัวบอกว่าท่านควรจะเร่งเครื่องในการเล่น ควรจะเล่นไซส์ใหญ่ขึ้นหรือเล่นถี่ขึ้น หากว่าวิถี strategy ของที่ท่านใช้อยู่นั้นเล่นแล้วไม่ได้ผลนะครับ ท่านจำเป็นจะต้องลดความถี่ในการเล่น ลดไซส์ในการเล่น และ มาทบทวน strategy ของท่านว่าถูกต้องหรือเปล่า และนั่นก็คือความความเชื่อของคนส่วนใหญ่ และความเชื่อที่แตกต่างออกไปของ supertrader ครับ ความเชื่อของคนจำนวนมากที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของค่า พี อี นะครับ พี อี ก็คือ price to earning ratio หรือราคาหารด้วยกำไรต่อหุ้นนะครับ ผลที่ออกมาก็คือว่าราคานั้นเป็นกี่เท่าของกำไรที่บริษัทสร้างได้ หลายคนคิดว่าบริษัทที่มี พี อี ประมาณ สิบ เนี่ยถือว่าเป็นราคาถูก และก็ พี อี ที่ประมาณ สามสิบ สี่สิบ ถือว่าเริ่มแพง แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมว่าเทรดเดอร์นั้นมองว่าการที่หุ้นนั้นถูกในปัจจุบัน แล้วมีคนขายออกเนี่ย หมายความว่าคนที่เพิ่งขายไปนั้นมีความคิดว่าหุ้นจะมีราคาถูกกว่าเดิมในระยะเวลาอันสั้นนะครับ และนั่นก็คือเหตุผลที่ว่าคนส่วนใหญ่เมื่อซื้อหุ้นถูกแล้วไม่สามารถที่จะป้องกันความเสี่ยง เมื่อหุ้นตกลงมาหรือถูกไปกว่าเดิมนั่นเอง ข้อเท็จจริงก็คือว่า supertrader นั้นไม่ได้ดู พี อี เลยแม้แต่น้อยนะครับ สิ่งที่ supertrader ดูนั้นก็คือว่าถ้าหุ้นนั้นมี พี อี ต่ำ เขาจะต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะแสดงว่าณปัจจุบันคนส่วนใหญ่ยังไม่ได้สนใจหุ้นนี้เท่าไหร่ และเมื่อเหตุผลนั้นมันเป็นเช่นนั้นนะครับ ก็หมายความว่าโมเมนตัมของหุ้นนี้ย่อมน้อยกว่าปกติ และเขาก็จะระมัดระวังเป็นพิเศษ ในขณะเดียวกันถ้า พี อี ของหุ้นขยับสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แสดงว่าโมเมนตัมนั้นสูงขึ้นเรื่อยๆ และนั่นคือเป็นสิ่งที่ supertrader มองหานะครับ ก็คือหุ้นที่มี พี อี สูงขึ้นไปเรื่อยๆ หรือหุ้นที่มีราคาสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ พี อี คงที่ ก็หมายความว่าบริษัทนั้นสร้างกำไรได้ อย่างต่อเนื่องเท่าทันกับราคาหุ้นที่สูงขึ้น ต่อไปเราจะมาเรียนรู้กันนะครับในเรื่องของ winning strategy ที่ทำให้ Super Trader ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้นะครับ Market Wizard ทั้งหลายนะครับได้ช่วยกันพัฒนาวิธีการนะครับหรือ strategy ที่ที่จะค้นพบค้นหาหุ้นนะครับมากว่า ห้าสิบ ปีแล้ว และวิธีนี้ได้ถูกทดสอบมากับหุ้นไม่ต่ำกว่า สองร้อย ปี นะครับ วิธีที่ Super Trader หรือ Market Wizard ใช้นั้นคือการหา Common Characteristic ของหุ้น ก่อนที่พวกเขาจะมีราคาขึ้นไปและช่วยให้สร้างกำไรได้เป็นจำนวนมาก ย้ำนะครับว่าเรากำลังพูดถึงคุณสมบัติที่หุ้นควรจะมี ก่อนที่หุ้นนั้นจะทำราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ วิธีการคิดแบบนี้จะต่างกับการคิดในลักษณะ quantitative analysis หรือการที่บอกว่าหุ้นแบบนี้แล้วก็มี buy signal แล้วท่านจะได้กำไร และนั่นคือเหตุผลว่าทำไม Super Trader หรือ Market Wizard นั้นไม่ได้ใช้ระบบ quantitative analysis นะครับ แต่กลับใช้ common characteristic เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับ หุ้นอาจจะมี characteristic ไม่ครบทุกตัวนะครับ แต่หุ้นก็สามารถที่จะเป็นหุ้นที่ดีได้ ซึ่งท่านจะต้องใช้skill อื่นๆ เข้ามาเพื่อที่จะเทรดให้ได้กำไรนั่นเอง อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับว่า Super Trader นั้นมองหา common characteristic ซึ่ง Super Trader นั้นมองเห็นแล้วนะครับว่าหุ้นก่อนที่เขาจะขึ้นไปทำราคาสูงๆได้นั้น จะมี characteristic ที่เกิดขึ้นแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่เคยเปลี่ยนนะครับกว่า สองร้อย ปีมาแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าท่านจะได้ระบบ screening system นั่นเอง ที่ช่วยให้ท่านนะครับค้นหาหุ้นแล้วก็สกรีนแล้วสร้าง watch list ที่ทำให้หุ้นที่มี potential ที่จะขึ้นและทำกำไรให้ท่านได้นั่นเอง แต่อย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับ ระบบนี้ไม่ใช่ระบบ quantitative analysis ที่จะสร้าง buy signal ให้ท่านได้ทันที ต่อไปเราจะมาดูถึง list ของ characteristic ที่ท่านจะมองหานะครับ ในช่วงที่ท่านต้องการที่จะสร้าง watch list นะครับ คุณสมบัติแรกนะครับก็คือเรื่องของการหาหุ้นที่มีเบต้าสูงๆ หรือหุ้นที่สามารถที่จะมีโมเมนตัมสูงกว่าหุ้นทั่วไปในตลาดนั่นเองนะครับ การที่ท่านต้องการที่จะเป็น supertrader เพื่อที่จะสร้างกำไรในในเวลาอันสั้น ท่านจะต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ในการสกรีนหาหุ้นที่มีค่าเบต้าสูงๆ และยิ่งไปกว่านั้นท่านจะต้องรู้วิธีการดูว่าหุ้นนั้นมีความเป็นอัลฟา หมายความว่าหุ้นนั้น สามารถที่จะไม่ตกลงมารุนแรงนะครับ เมื่อหุ้นตัวอื่นๆนั้นถูกกดดันให้ตกลงมา ในส่วนถัดมานะครับ เรามาดูว่า Fundamental อะไรบ้างนะครับที่เทรดเดอร์ทั้งหลายนั้นโฟกัสแล้วดูว่าหุ้นควรจะมี แล้วเราก็มาดูกันถึงเรื่องของ Catalyst นะครับ Catalyst ก็คือข่าวบ้างหรือสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในบริษัทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Press Release หรือว่าการเปลี่ยนไปของคู่แข่งหรือกฎหมาย หรือว่าโมเมนตัมที่เขามียอดขายที่ดีขึ้นนั่นเอง ในส่วนถัดมานะครับ เราจะมาดูเรื่องของ supply demand นะครับ เราจะมาดูว่าโมเมนตัมที่ทำให้หุ้นขึ้นนั้นมีมากหรือน้อยแค่ไหน กองทุนมีความต้องการหุ้นนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วรายย่อยมีความสนใจในหุ้นนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้จะมีผลต่อ demand supply ของหุ้นนั้นๆ และแน่นอนนะครับ เราต้องดูว่าหุ้นนั้นอยู่ในกลุ่มนำตลาดหรือเปล่า เป็นกลุ่มที่เป็น hot sector หรือเปล่านะครับ ถ้าหุ้นนั้นสามารถที่จะอยู่ในกลุ่ม hot sector ได้นะครับ แล้วท่านสามารถที่จะซื้อหุ้นที่เป็น lead ใน sector นั้นๆได้ ย่อมจะมีโอกาสที่จะสร้างโมเมนตัมในการที่ราคาจะปรับตัวดีขึ้นครับ และในใน section ถัดมานะครับ เราจะมาดูวิธีการที่จะดูว่าหุ้นตัวนี้มี support หรือ institutional footprint นะครับ มีอาการที่แสดงว่ามีการ support โดยกองทุนต่างๆ หรือไม่นะครับ เราจะมาหัดดูกันในเรื่องนี้ และสุดท้ายนะครับ เราก็ต้องมาหัดดูว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ตลาดหุ้นนั้นมีสภาพที่เล่นหุ้นง่ายหรือยากอย่างไรนะครับ มันจะได้ช่วยให้ท่านระมัดระวังเป็นพิเศษ ในกรณีที่ท่านจำเป็นจะต้องลงทุนมากกว่าปกติ หรือน้อยลงกว่าปกติ วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับว่าถ้าท่านมีคำถามอย่าลืมใส่คอมเมนต์ทางด้านล่างได้เลย หรือส่ง Inbox Messenger เข้ามาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลาสหน้านะครับ เราจะมาดูเรื่องของ Fundamental ที่เราต้องโฟกัสเพื่อจะหาหุ้นดีๆนะครับ Happy Trading และ Become Super Trader ครับ สวัสดีครับ